สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง trnr01Channel วันนี้ตอนเช้าๆ เวลา กี่โมงแล้วเนี่ย อ่า เจ็ดโมง มานั่ง ชมพระอาทิตย์ วันนี้แดดดีดีฝนไม่ตกแล้วครับ พอทำการทำงานละ นั่งอยู่หน้าบ้านนะ อะไรพี่ทึม นั่งชม ภูเขาอากินะ แล้วก็ภูเขาฟูจิ ไม่ใช่ภูเขาไฟนะผมตั้งเอง อันนี้ภูเขาฟูจิเวลาฝนตกแล้วมันจะเป็นไอหมอกสวย สมัยผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะ อ่า ยี่สิบ สิบเก้า สิบเก้าปียี่สิบปีเขาลูกนั้นผมขึ้นไปแล้วนั่น จะมีสัตว์ป่าเยอะมากเลยมีหมูป่ามี อีเห็น อีเห็นเขาเรียกมูสัง <laughs> พี่ทึม อะไรลูกฮะ อะไร ผมนั่งกินกาแฟอยู่ครับท่านผู้ชม เขาก็จะมานั่งเล่นด้วยนะ ไอ้แมวอ้วนพ่อถ่ายคลิปอยู่ อืม ถึงไหนแล้วอ๋อมีสัตว์ป่าเยอะสัตว์ป่าเยอะ ขึ้นไปทีสี่ห้าคนเนาะขึ้นไป ทีมนายพรานเมื่อก่อน ทุกวันนี้ไม่ไม่มีแล้วนะทุกวันนี้มันเป็น เอ่อที่ทำมาหากินของชาวบ้านหมดแล้ว ที่ทำมาหากินหมดแล้วมันจะเป็นสวนยางด้วยริมริมใต้เขาเน่ะเป็นสวนยางหมดจะเหลือก็แค่แค่บนสันเขานะป่าไม้ ซึ่งสัตว์ที่มีปัจจุบันก็น่าจะเป็นกระรอก ก็ไม่เยอะไม่ล่ากันแล้วนะไม่ยิงกันแล้ว กระรอกไก่ป่า มดสังก็น่าจะมีบ้าง อ่า มดสัง คนใต้เยอะหมดสังภาษากลางเยอะเลยวะ ชะมดเออชะมดชะมด <laughs> มีมีมันจะเป็นสันเขาไปหาเขาลูกนู้นเลยนะ เนี่ย สันเขายาวไปดูเลยไปหาหุบเขาอากินะ <laughs> ก่อนถึงหุบเขาอากินะ ทำไมผมเรียกอากินะมันลื่น เขาลูกนั้นน่ะลื่น นะเขาลูกละ เอ๊ะทำไมมันมัวจังวะ กล้องผมมัวมัว ไม่ได้เช็ดหน้ากล้องด้วยแหละเมื่อกี้ คือยิงหมูได้บนนั้นแหละเออโหทีนี้ จะเอาลงมาที่ลุ่มไม่มีน้ำด้วยนะเขาลูกนี้แปลกเพื่อน บรรณารัศมี หนึ่งกิโลอ่ะ ก็คือไม่มีไม่มีคลองน้ำเลยไม่มีน้ำแม่น้ำลำคลองเลยบนเขาลูกนั้น โคตรลำบากเลย สมัยก่อนนะสมัยยี่สิบ ยี่สิบปี เอ้ยไม่ใช่ไม่ถึงยี่สิบปี ประมาณสิบ เออยี่สิบปีได้แหละตอนนั้นผมยังไม่ถึงยี่สิบด้วยซ้ำเลยผมสิบห้าปี สิบกว่าปียังเป็นเด็กอยู่ ไปกับผู้ใหญ่ แต่ก็สนุกครับปืนส่วนมากที่ใช้เป็นปืนแก๊ปนะสมัยดึกดำบรรพ์ละ สวนยางแถวนั้นยังไม่มี ยังเป็นป่ารกทึบอยู่ แต่เขาที่มีเจ้าของแล้วแหละเมื่อก่อนอะ ส่วนมาก ที่สสทกเนาะฝ่ายนี้เขาแยกสทก สัตว์ป่าเยอะเมื่อก่อนนะนี่ หุบอังกอร์ก็อยู่ข้างหลังเนี่ยหลังบ้านผมลงไปฝั่งนู้น เสือโอ้โหบอกเลยประจะประจันหน้ากัน ผมไปสี่คน สี่คน ผมเดินนำหน้าเพื่อน ถือปืนลูกซอง ชิบหาย ส่องไฟเข้าไปในถ้ำโอ้โหตาแดง ทีแรกอยู่อยู่ระดับ ระดับเรานั่ง หน้าถ้ำผมก็ไปประจำอยู่นะ ทีนี้พอส่องไฟนานๆระดับเรายืนทีนี้ไอ้ยะถอยหลังไม่ทันเลย เฮ้ย บอกเพื่อนที่เดินมาด้วยกันส่องไฟดูโอ้โหสมัยก่อนเขาจะใช้ตะเกียงแก๊ส ไม่รู้ใครเกิดทันหรือเปล่าตะเกียงแก๊สนะโคเอ มันจะใช้เป็นเป็นแก๊สอะไม่ใช่หม้อแบตไม่ใช่ สมัยใหม่ปัจจุบันนี้ ไม่ได้กดปุ่มไม่ได้เปิดสวิตช์อย่างนี้ไม่ได้ชาร์จง่ายอย่างนี้เป็นแก๊ส แก๊สที่ว่าเคาะป๊อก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 แล้วก็เอาเอาขี้แก๊สทิ้งไปแล้วก็ใส่ก้อนแก๊สใหม่ลงไปแล้วก็ปิด แล้วก็ใส่น้ำ ข้างบน บาแก๊สก็จะมีหัวเทียนเขาเรียกหัวเทียนนะแต่มันไม่ใช่มันเป็นทองเหลืองมันเป็นรู ก็เหมือนกับ ไอ้ที่เครื่องตัดแก๊สอะหัวมันอะหัวเขาจะเป็นอย่างนั้น คือถ้าเราเร่งแรงมันก็จะพุ่งออกมายาวๆแล้วก็สว่าง ใช้แก๊สวิ่งจนแก๊สดับอะผม <coughs> พอห่างรัศมีถ้ำออกมาไกลผมวิ่งเลยนะ ถือปืนวิ่ง ตัวเอ้ย ตั้งแต่นั้นมาเขามาอยู่ตรงนั้นเลยตลอดเลยไม่รู้เสือตัวนั้นมาจากไหนเนาะเมื่อก่อนไม่มีเมื่อก่อนโอ้ผมก็เที่ยวอยู่ ก็เลยเรียกหุบอังกอร์ บางวันนะออกหากินไกลด้วยนะประมาณสองกิโลสามกิโลบางทีพวกผมไปคนละซี่เขาคนละฝั่ง อ่าเขาเขาซี่นี้มันจะไปติดติดอ่าวลึกกระบี่ จะเดินไปทะลุกระบี่ได้แล้วพูดถึงเมื่อก่อนนะไม่ใช่ปัจจุบันปัจจุบันไม่มีใครทำอะไรแล้ว เดินไปบางทีไปนู่นไปออกอ่าวลึกนะเดินไป สองวันสองสองคืน ไปเจอรอยเท้าเสือนี่หมายความว่าโอ้โหสยดสยองกันเป็นทีม ปืนแก๊ปนี่ท่านผู้ชมคิดดูลูกซองหนึ่งกระบอก โอ้โห ก็สนุกสนานกันไปเนาะตามภาษาภาษาชาวบ้าน เมื่อก่อนแถวนี้เขาไม่บูลลี่กันหรอกล่าสัตว์เพราะถ้าใครไม่ล่าก็คืออดอะไม่มีกับข้าว ออกไปตลาดคิดดูท่านผู้ชมไปตลาดยี่สิบกว่ากิโลอะไม่มีรถสักคัน มีมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่ง ถ้าใครอยากจะ กระเตงขี่มอเตอร์ไซค์ไปล่ะคิดดูทางก็ไม่ใช่ทาง ถนนดำเหมือนปัจจุบันไม่ใช่ทางคอนกรีตเหมือนหน้าบ้านอย่างนี้นะ ถนนแดงแล้วก็ลูกลังแล้วก็ลื่นโอ้โหหน้าฝนนี่หมายความว่าอดกันเป็นแถวๆ ถ้าใครไม่ปลูกผักปลูกหญ้านะอดตายเนี่ยภาคใต้เนี่ยโคตรเถื่อนเมื่อก่อน ปัจจุบันนี่โอ้สบายกันหมดแล้วเนื้อก็เนื้อก็หาในตลาด จะไม่ล่าสัตว์กันละ ก็ วิถีชีวิตเมื่อก่อนนี่ดิบเถื่อนจริงอ่ะดิบเถื่อนจริง ผมเคยขึ้นเที่ยวป่านะเคยเจอเสือประมาณสิบครั้งได้อะ แต่ก็ไม่ได้ปะทะกันนะไม่ได้ยิงเขาแล้วก็ไม่ได้ไปลบราฆ่าฟันเราเห็นเขาก่อนแล้วก็ถอยไง แล้วก็ขอเจ้าที่เจ้าทางไปด้วย ปัจจุบันนี้เขาอพยพไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วไปอยู่ไปอยู่เขตป่าสงวนหมดแล้วเขตชุมชนเขาไม่อยู่หรอกแถวนี้ไม่มี ช้างอะไรก็ไม่มีนะหมูหมูป่าก็ยังไปหมดเลย เมื่อก่อนดงหมูป่าแหละเส้นเนี่ยแถวเนี่ยหมูเยอะ ทีมล่าหมูป่าแถวนี้ถ้าไปนั่งคุยได้ทั้งวัน ระดับอายุก็ประมาณห้าสิบหกสิบปัจจุบันนะอายุน่าจะห้าสิบขึ้น ที่เขาเรียกทีมล่าหมูป่า ล่าแบบ ลูกซองคนละกระบอกแล้วก็ เข้าไปในดงหมูป่า แล้วก็ตะโกนโห่ร้อง ให้หมูตกใจอ่ะหมูวิ่งไปหาใครคนนั้นก็ยิงถ้าได้ยินเสียงปืนก็คือหมูอ่ะเรียบร้อย ผมก็เคยไปเมื่อกี้แต่ผมยังเป็นเด็กอยู่นะยังเป็นวัยรุ่น ผมไปโห่เฉยผมไม่ได้ถือปืนหรอก แต่ผมไม่ไปแยกกับเพื่อนนะผมไปกับคนถือปืนอีกคนนะ <laughs> ผมกลัว แต่โอ้เทคนิคนายพรานนี้เขายิงเขายิงไม่โดนกันหรอก รักษาระยะห่างกันอยู่ แต่ก็มีเทคนิคในการโห่หมูป่าอยู่แล้วคือคือห้อมล้อมตีวงล้อมแล้วก็ทำให้หมูตกใจแล้วหมูจะวิ่งไปหาใครคนนั้นก็ยิง คิดดูยิงยิงหมูวิหมูวิ่งอ่ะ ยิงโคตรแม่น คนที่ผมนับถือก็แกแค่เสียชีวิตแล้วนะเสียชีวิตไปสองสามปีแล้ว คนนี้สุดๆเลย ลูกซองยาวใบคานของแก คือต่อให้วิ่งขนาดไหนถ้าไกล โกลงไกลแกลั่นก็คือ หมูนี่ตีลังกาหัวทิ่มเลย และแกก็เคยยิงเสือมาด้วยเสือที่รถปิกอัพตอนเดียวทุกไม่หมดอ่ะเสือยาวกว่าสิบสองศอกอีก แกเลี้ยงหมูไว้แล้วมันมาเอาหมูแกไปกินเนาะสมัยก่อนเลยนะสมัยสิบยี่สิบปีคืนหลังอะแน่ๆแหละแถวที่ผมอยู่นี่แหละ แกเลี้ยงหมูไว้แล้วหมูมันร้องกลางคืนดึกๆพอแกไปดูโอ้โหคาบหมูกำลังจะข้ามขอนนะขอนไม้ยางแกทำ คอกหมูติดกับต้นยางใหญ่ที่เขาโค่นทิ้ง ขอนไม้ใหญ่ๆเสือยังเอาขึ้นไปได้ แกเหนียวไกลก็คือตีลังกาเลยเสือ โอ้ยิงสุดยอด ปัจจุบันแกเสียชีวิตแล้ว มันก็เหลือแค่ความทรงจำเนาะสมัยก่อนอยู่กันแบบสามัคคีกันดีแถวนี้ ปัจจุบันถ้าจะมีก็เด็กๆเขาก็ไม่หาไม่ทำไม่อะไรแล้วนะ ส่วนมากก็เล่นเกม อ่าอยู่บ้านดู YouTube ดูอะไรไปแปลกแล้วผิดกับสมัยผมเด็กวัยรุ่นใหม่ๆอ๋อสมัยเนี้ยขับมอเตอร์ไซค์กวนกวนบ้านกวนเมืองเขา บิดรอบตัดอยู่แถวเนี้ย หน้าบ้านผมเนี่ย แล้วก็ไปตัดอยู่ข้างนอกโอ้โห มันหมดยุคเดินเที่ยวป่าแล้วสมัยนี้ ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยว เด็กสมัยนี้กับสมัยนู้นผิดกันสมัยผมโอ้โหชอบที่สุดคือป่าตื่นเช้ามากินข้าวกินน้ำอะไรเสร็จเตรียมตัว ไปหาสมัครพรรคพวกเข้าป่าเข้าปีนเขา หาไม้ประดับหาอะไรไป สนุกสนานไปถ้าไม่มีงาน เนี่ยเขาลูกนั้นหมูเยอะ ที่ที่อยู่หน้าหน้าหน้าโทรศัพท์เนี่ยหน้าบ้านเนี่ย ปัจจุบันไม่มีแล้วมีก็เป็นพวกสัตว์เล็กๆน้อยๆปล่อยเขาอยู่ตามธรรมชาติไป อยู่ใครอยู่มันไม่ล่ากันละ ไก่ตัวนี้ ไก่ตัวนี้ฟักอยู่ในนั้นนะท่านผู้ชมอะอยู่ในท่อหน้าบ้านอะ โน่นรังเขาเห็นไหม นี่ไก่แม่ฟักเด้อพี่น้องไก่อยู่บ้านนี่แหละครับไก่ ไก่ดำเนาะ ไก่ดำโน่นเขาฟักเขาไข่อยู่ในโน่นในท่อเนาะ ท่อนั้นแหละเขาออกมาตากแดด เข้าป่าล่าสัตว์ ปลูกผักปลูกหญ้า มานั่งเล่าสู่กันฟังไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ไปไหน วันนี้ไป วันนี้ไม่รู้ไม่แน่อาจจะได้คลิปอยู่ กินกาแฟเด้อพี่น้องเด้อ กินกาแฟ แถวนี้ห้อมล้อมด้วยภูเขาเหรอ เขาหลายร้อยพันลูกไม่งั้นเขาไม่เรียกเขานาในหรอกเขตนี้ เขตนี้ สมัยคอมมิวนิสต์ผมมาไม่ทันคอมก็มีบ้างแหละแต่ว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ยุคคอมคอมเก่าคอมเก่าเยอะ <coughs> ถนนที่ผมที่หน้าบ้านที่เป็นถนนคอนกรีตอะรู้ไหมท่านผู้ชมถนนอะไรถนนลากไม้เนี่ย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 ถนนคอนกรีตหน้าบ้านข้างต้นทุเรียน เมื่อก่อนเป็นถนนลากลากลากไม้ ใช้ช้าง ใช้ช้าง ถนนที่ใช้ปัจจุบันนั่นก็ถนนลากไม้ ถนนออกไปตลาด ถนนออกไป ถนนใหญ่หมายเลขสี่ศูนย์หนึ่ง ประบนแกแต่งกล้วยแกนี่ สับกล้วยแต่งกล้วย เห็นไหมท่านผู้ชม ประบน เคตรงนี้ดิตรงนั้น จะแต่งกล้วยดิ ก็หมุนเป็นมัวๆเนาะ แปลกๆเดี๋ยวเช็ดกัน ขออนุญาตเช็ดกล้องครับ แกก็มาแต่งกล้วยแต่งอะไรแกไปนะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะ นั่นไงคนอยู่ตรงกับต้นมันอะ <coughs> ผมก็นั่งกินกาแฟอยู่หน้าบ้านเล่าเรื่องเก่าๆให้ฟัง แถวนี้ดิบเถื่อน แกขยัน ให้กับเก็บมันก็
มาตั้งแต่วันนั้น ที่ยังดีที่เจ็บหมด เพราะว่า อย่าถูกมัน
อื
บุรีน้อย ผมว่า
ชาวไร่ชาวสวนทำงานทำการ
ตะละลกตองแต่งชอบพรศักดิ์ส่องแสง ผมอะ หมดเงินไปเป็นแสน เพราะพรศักดิ์ส่องแสงตะละลกตอกแตก
อ่ะแล้วไปหมดทำไมพระพรศักดิ์
เพราะว่า
หรือว่าไปตีกันอยู่เอ่อเวทีพรศักดิ์ไปเสียค่าจ้าง
ไปดูเวทีคอนเสิร์ตพรศักดิ์ทำเงินหายเพราะว่า
อ๋อ
ตะละลกตอกแตก
อ๋อทำเงินหายโอ้พกเงินเป็นแสนเลย แสนกีบใช่ไหม
<laughs> เพราะว่าตะละลกตอกแตก
เด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้น ชาวไร่ชาวสวนออกจากสวนจาก สวนหยอกสวนยางมาแล้วนะ นี่ก็ระดับดับดึกดับบันแล้วเมื่อกี้อ่ะป้าเมีย
บอกไว้เลยนะ
ป้าเมีย น้าเมียน้าเลิน
ถ้าสมัยตอนผมเป็นวัยรุ่นนะ
แกอยู่ตั้งแต่ถนนนี่เป็น
ขี่ผ่านอย่างนี้ไม่ได้หรอก
ถนนแดงถนนลูกรังแกอยู่ในซอยนี้นานแล้ว คนนครศรีธรรมราชส่วนมากคน ชุมชนแถวเนี้ยไม่มี ดั้งเดิมสุราษฎร์เลยนะจะมาจากนครมาจากตรัง มาจาก อีสาน สกลนครมาจาก สกลนครตรัง นครศรีธรรมราชกระบี่ พังงา อ้อมาจากสุราษฎร์มีอยู่แต่ไม่ได้อยู่โซนนี้อยู่โซน สองน้อง นุ่นมาจากทุ่งหลวงมาจากหลังกองบินเจ็ด เมื่อก่อนแถวนี้ไม่มีชุมชนมันเป็นป่าป่าเป็นเขตคอมมิวนิสต์ เป็น ป่าชัดๆเลยแหละแถวนี้ช้างเสือหมู ดิบเถื่อนในเนี่ย ใครไม่เกาอยู่ไม่ได้หรอกครับ คือแรงมาแรงไปอ่ะ คนที่อยู่นี่ดั้งเดิมเขาเล่าให้ฟังเนาะ มาในผู้อาศัยมาทำมาหากินแต่ถ้า เจ้าถิ่นมาอยู่ก่อนส่วนมากจะลบคนมาอยู่ใหม่นะใครมาหักล้างทางป่าก็มายิงขู่แล้วก็ยึดที่เขา เขาก็ได้คนกลัวพาลูกพาเมียไป แต่บางคนไม่ยอมก็คือสู้กัน จนได้อยู่ จนเจ้าถิ่นยอมใจก็อยู่ด้วยกันก็เป็นมิตรกัน มีอะไรมาเล่าเรื่องอดีต ปัจจุบันนี่สบายมาแล้วไม่มีหรอก ถือปืนถืออะไรเมื่อก่อนตามป่าตามเขานี่เจอใครก็มีแต่ปืนนะ เดินไปเจอกลุ่มไหนก็ปืนทั้งนั้นแหละ ถ้ารู้จักกันก็นั่งคุยกันแล้วก็ไปต่อโซนใครโซนมันเขาใครเขามัน แต่เขาจะไม่ขอเนื้อกันกินนะ นายพรานนี่ใครได้ก็แค่ดูว่าได้อะไรแล้วก็แยกย้ายกันไปตรงนี้มาแล้วไม่มีก็ไปตรงอื่น
มันผ่านวันตั้ง
น้องผมคนหนึ่งไอ้ จอนนี่ เคยทำปืนลั่นใส่กันแล้วนะ หลายสิบปีมาแล้ว เด็กเนาะให้เด็กถือปืนนะ น้องชายผมนี่แหละแท้ๆเลยมันเพิ่งจะอยู่โรงเรียนชั้นป หก เพิ่งจะจบป หก มาไปล่าสัตว์กับทีมงานผมนี่แหละกับเพื่อนๆพี่ๆนาๆ ไปกันเจ็ดแปดคนพอตอนกลับบ้าน เหนื่อยล้าตีห้าหกโมงอ่ะเขาไม่ได้ไป เขาไปเดินคืนเดียวนะไม่ได้ค้างแรมอะไรล่าสัตว์แล้วก็กลับ พ่อค้ากลับให้เด็กถือปืนแล้วก็ไต่ขอนไม้ขอนไม้ยางใหญ่ผุมันล้มอยู่ ผู้ใหญ่ไต่ไปหมดแล้วเหลือแต่เด็กให้เด็กเดินท้ายเพื่อนด้วยนะถือปืนด้วยแล้วก็ ไม่เคลียร์แก๊ปเคลียร์อะไรให้ดีปืนแก๊ปมันก็ ลักลั่นได้นะท่านผู้ชมลักสาเหตุที่ลักลั่นเพราะอะไร น้องผมลื่นขอนไม้ดิ แล้วก็ นกปืน นกสับไปกระแทกเข้ากับ ขอนไม้ <laughs> เกิดลั่นดิครับพี่น้องแล้วคนอยู่ข้างหน้าจะเหลืออะไรอ่ะเด็กมันถือปืนมันไม่ไม่ได้หันปลายกระบอกปืนไปข้างหลังซะหน่อย หรือไม่ได้สะพายบ่าให้ปลายกระบอกปืนชี้ขึ้นบนฟ้าเนาะ พอลื่นปุ๊บก็ปั้งเลยโป้งแล้วก็เออโหข้างหน้าร้องโอ้ยเรียบร้อยครับ ลูกหวาน กระสุนลูกหวานนะใครเคยใช้ปืนแก๊ปก็น่าจะรู้เนาะกระสุน ลูกตะกั่วที่อยู่ใน เหลาปืนประมาณ สามสิบสี่สิบลูกเข้าไปอยู่ในขาคนนะแล้วปืนแก๊ปสมัยก่อนรีดๆด้วยนะแม่นชิบหายเลยแหละบอกเลยปืนสมัยก่อนนะ ไม่บานเหมือน คือยิงออกไปนี่วิถีกระสุนนี่เป็นวงกลมเลยแหละ และระยะ คนระยะห้าเมตรสิบเมตรนี่ไม่ต้องห่วง เนื้อเวอะเข้าไปเลยเออโหได้หามกันลงจากภูเขาผมไม่ได้ไปด้วยวันนั้นผมไม่ได้ไปด้วยวันนั้นผมไปไหนไม่รู้ ผมกลับมาบ้านตอนเช้า ไปเที่ยวนี่แหละเอาง่ายๆผมไปเที่ยว ผมขับรถไปเที่ยวข้างนอกนะ เมื่อก่อนเพื่อนผมเยอะ เมื่อก่อนผมกินเหล้าด้วยไงกินเหล้าแล้วก็เที่ยวเพื่อนเยอะผมกลับมาบ้านอะไรวะทำไมคนเยอะจังวะ มีเรื่องอะไรอีกใครทำอะไรกันมาถึงโอ้โหน้องผมทำปืนลั่นใส่กันแล้วก็พากันไปโรงพยาบาลโอ้โห วุ่นวายพอสมควรเมื่อก่อนรถยนต์ก็ไม่มีเนาะ อือหือ ชิบหายแล้วไปไปโกหกหมออีกว่า อ่า อะไรเก็บยางอยู่ดีๆแล้ว ไม่รู้ใครยิงกระรอกยิงไก่ป่าแล้วโดนลูกหลงว่ะ เด็กคือโดนลูกหลงอ่ะโดนยิงโดนปืนนั่นแหละแต่โดนลูกหลง โกหกหมอนะถ้าบอกว่าปืนทีมงานตัวเองลั่นใส่กันนี่มูเรียบร้อยนะ เรื่องราวนี่ถึงตำรวจนี่ โดนกันเป็นทีมเลยนะ ไปโกหกหมอว่าโดนปืนลั่นแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ผ่าออกแล้วนะท่านผู้ชมปัจจุบันเนี่ยลูกปืนกลุ่มกระสุนนั่นนะยังอยู่กับแกอยู่แกก็ยังมีชีวิตอยู่แต่ตอนนี้ไม่รู้แกไปอยู่ไหนเนาะ แกพาครอบครัวไปตั้งหลักปักฐานอยู่ไหนไม่รู้ ผมไม่เอ่ยชื่อใครสักคนนะในนี้เพราะว่ามันเป็นอดีตแล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง น้องผมก็มันเด็กมันไม่มีความผิดหรอกเอาผิดอะไรมันไม่ได้หรอก ค่าหมอค่าอะไรก็ไม่ได้เอาด้วยกันนะ แต่ผู้ใหญ่ฝั่งโน้นก็มาที่บ้านก็บอกไม่เป็นไรมันมันมันความผิดที่แกความผิดที่ทีมผู้ใหญ่ไม่ได้บอกเด็กแล้วให้เด็กถือปืน ก็คืออยู่กันแบบ ง่ายๆ เงินทองก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรกันแค่แกก็ไปรักษาของแกไปฉีดยาไปหาหมอไปเอ็กซเรย์แต่หมอไม่ผ่า เพราะถ้าผ่ามันจะ กลุ่มกระสุนนะมันไม่ทะลุไปถึงกระดูกไงมันแค่ฝังอยู่ในนั้นแล้วก็ไม่มีผลอะไรแกก็ปล่อยไว้เลย จนแกหาย อยู่ด้วยกันแถวนี้ โอ้เกือบสิบปีแกอยู่ในซอยเนี่ยอยู่แถวเนี้ย <coughs> จนแกสร้างหลักปักฐานได้ซื้อรถยนต์ซื้อที่ซื้อทางอะไรแล้วแกก็ย้ายไปเนาะ แต่ความทรงจำทรงจำผมเชื่อว่าแกก็ยังอยู่ในสมองแกนั่นแหละ พอนึกถึงชื่อน้องชายผมแกก็คงจะสยองเหมือนกัน ดีนะมันลั่นแล้วล่ะวิถีกระสุนมันลงต่ำระดับหัวเข่า ถ้าเกิดวิถีกระสุนไประดับหัวหรือระดับเอวขึ้นไปนั้นเปอร์เซ็นต์ตายมีสูงนะ แล้วก็อย่าหาทำการถือปืนการเดินป่าเนี่ยโอ้อันตรายเยอะแยะ น้องผมเกือบฆ่าคนโดยไม่ได้ตั้งใจแหละเด็กสิบสองปีอะท่านผู้ชม คิดดูเราอยู่กับป่ากับเขามาอย่างนี้เนาะสมัยเล็กๆ ปัจจุบันไม่มีแล้วนะปัจจุบันอยู่แบบ ทำสวน กับข้าวกับปลาก็หาซื้อเนื้อซื้ออะไรหมู เนื้อวัวเนื้ออะไรก็นู่นแหละตลาด ปลูกผักปลูกกล้วยปลูกยางปลูกปาล์มไม่มีล่าสัตว์แล้วครับท่านผู้ชมเพราะสัตว์เขาไม่มีให้ล่าแล้วเขาอพยพหนีหมดและถึงมีเขาก็ไม่ล่ากันแล้ว <coughs> สนุกเมื่อก่อนสนุกสนุก สัตว์ป่านี่เอาลงมาไม่ไหวเลยถ้าขึ้นเขาทีนึง ปัจจุบันเนี่ยที่ผมชอบดูช่องประเทศลาวว่าอะไรช่องช่องเป็น เอฟ ซี ลาวหลายช่องอยู่ ดูวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของของประเทศลาวได้จะย้อนยุคไปจากประเทศไทยเมื่อประมาณ ผมสิบห้าสิบหกปี ก็สิบยี่สิบปีที่ที่แล้วอ่ะ ตอนนี้ผมก็สามสิบกว่าแล้วเนาะ ก็คือยี่สิบปีสิบยี่สิบปีที่แล้วอ่ะย้อนหลังไปอ่ะเนาะ คือยังมีสัตว์ป่านานาชนิดแล้วก็ถนนไม่มีลาดยางไฟฟ้ามาเข้าไม่ถึง อะไรประมาณนั้นในนี้ไม่มีไฟฟ้านะผมเออผมลืมบอกท่านผู้ชมบ้านที่ผมอยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีไฟนะ เพิ่งมาอยู่ได้เท่าไหร่ค่อยมีไฟฟ้าใช้ โอ้สนุกสนานเล่าไงก็เล่าไม่จบเดี๋ยวว่างๆถ้าอยากรู้อะไรอยากให้ผมเล่าอะไรก็บอกว่านะ แต่ไอผมถือว่าพลานคนหนึ่งเหมือนกันนะผมไปล่าทั่วทุกสารทิศ โซน เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนะผมไปก็ ไปเที่ยวกับเพื่อนไปอะไรก็ไปเกือบทุกเขต ภูเขาที่ว่าดุๆสัตว์เยอะๆผมไปหมดอะ แล้วลากไปกับเพื่อน เพื่อนเราเยอะเราก็ต้อง เข้าตาหลิวต้องหลิวตาตามเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม เพื่อนทำสวนแล้วก็ทำสวนเพื่อนล่าสัตว์แล้วก็ทำสัตว์เพื่อน กินเหล้าแล้วก็กินเหล้าอ่าคือไปไปแบบกลมกลืนไปกับธรรมชาตินะเพื่อนผมเยอะเพราะอะไร อยู่กับโจรก็เป็นโจรอ่ะ เออ ผมไม่ได้ตัดนะวัดเออ ครับ นาวัดนาวัด เพื่อน คนที่แบบบีบแตรใส่ผมเมื่อกี้นี่ก็ไม่ใช่ว่านั่นนะแกอยู่มาตั้งแต่สมัยถนนเส้นนี้เป็น ทางลากไม้เหมือนกัน คนนคร นครศรีธรรมราช ปัจจุบันแกก็มีรถยนต์มีบ้านซื้อที่ซื้อทางข้างนอกแล้วก็มีสวนอยู่ข้างในนี้สวนแกเอง ก็อยู่กันมาตั้งแต่แกซื้อรถคันแรกจำได้ซูซูกิแคริบเบียน อ่าโฟร์วิลสีแดง บ้านแกก็โดนอ่าดินสไลด์ทับเนาะแกไปปลูกอยู่ตีนเขาแล้วก็พายุฝนตกมันตกหลายวันนะดินมันหลวม เขาไหลทับบ้านหมดเลยดีนะคนไม่ตาย แกก็ย้ายจากบ้านจากอยู่ข้างในเนี่ยแกไปปลูกอยู่ข้างนอกติดถนนดำแล้วสบายแล้วบ้านแกผมแวะนั่งเที่ยวประจำ เท่าไหร่แล้วนี่ท่านผู้ชมอ๋อยี่สิบหกนาทีแล้วโอเค ปิดคลิปไว้แค่นี้เนาะท่านผู้ชมลาไปด้วย ภาพภูเขาแล้วก็คุยเรื่อยเปื่อยผมกินกาแฟเสร็จผมก็จะไปข้างนอกแล้ว ไปซื้อกับข้าวผมจะเข้าไปทางป่าข้างในด้วยเนาะพี่เทิมลาคนดูท่านผู้ชมหน่อยครับ พี่เทิมครับ นี่หมดจ้างครับผมเนี่ยนี่ชะมดครับยิงเลยครับยิงไส้แตกเลย ผู้บ่าวกินแมวผู้บ่าวกินแมวแมวอ้วนอ้วนแมวอ้วนอ้วนอ้วนตบปุตบปุตบปุ <laughs> บีบคอเลย เอ้ย ไม่มีอะไร กินแต่อาหาร ให้หมาน้อยหมาน้อยนี่ลูกชายผมครับพี่ทึมแต่ไม่ทึม ไก่น้อยนี่หมดเป็นคอกๆถ้าอาหารไม่มีนี่คือไก่นี่เดือดร้อนไก่พ่อผม กินอย่างเดียว <laughs> อ่อนนะเนี่ยอ่อนนะจะกินอาหารนะเนี่ยเอาอาหารให้ผมก็จะไปข้างนอก ขี้ตาเลยขี้ตาเลย ผมเปิดรถไว้ให้สองคันแล้วหนูหนูเยอะช่วงนี้ฝนตกหนูเข้าบ้านเยอะ เข้าในรถเปิดประตูทิ้งไว้ให้เขาเข้าไปนอนเข้าไปหาหนู ไปไล่หนู โอเคครับท่านผู้ชมผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปน้องเนตรให้ด้วยนะครับไม่มีคลิปจะลงจริงๆอันนี้เอาเรื่องเรื่องจริงฝนมันตก ก็นั่งเล่าเรื่อยเปื่อยแล้ว ถ้า ว่างเว้นภารกิจแล้วก็พร้อมผมก็ได้จะได้ออกไปถ่ายคลิปสถานที่ต่างๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะเป็นวัดเป็นน้ำตกเป็นที่ท่องเที่ยวอะไรสะพานขอกสะพานแขวนแล้วก็เขื่อนผมก็ยังไม่ไปเลยผมรับปากกับน้องวาดไว้ ว่าน้องคุยกับน้องวาดเนาะว่า จะไปถ่ายบรรยากาศเขื่อนให้น้องวาดดูน้องวาดอยากดูผมก็ยังไม่ได้ได้ไปทำเลย คอนเทนต์มันมีเยอะอยู่แต่ไม่ได้ไปไม่ว่างเนาะ ฝนตกว่างก็ไปไม่ได้หรอก <coughs> แต่ก็รับปากน้องแล้วต้องถ่ายถ่ายแล้วก็ส่งมาให้น้องดูเนาะ วิวบนเขื่อน กุ้ยหลินเมืองไทยครับท่านผู้ชมอ้าวโอเคสวัสดีครับ